สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการเล่าตำนานพระพุทธรูปปางต่างๆ จากการสืบค้นข้อมูล คลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ สำหรับตำนานพระพุทธรูปปางเปิดโลก เป็นพระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถยืนอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ทั้งสองห้อยลงข้างพระวรกาย แบฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองหันออกไปข้างหน้า เป็นกิริยาทรงเปิดโลก บางตำนานบอกว่าสร้างเป็นแบบยกฝ่าพระหัตถ์ทั้งสองขึ้น ความเป็นมาตามตำนานของพระพุทธรูปปางเปิดโลก เมื่อครบกำหนดสามเดือนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อแสดงธรรมโปรดพระพุทธมารดา ครั้นถึงวันออกพรรษา เหล่ามหาชนผู้เฝ้าคอยรับเสด็จทราบว่าพระบรมศาสดาจะเสด็จลงสู่มนุษย์โลก ณ ประตูเมืองสังกัสสะ แคว้นภัคคะ ฝ่ายท้าวสักกเทวราชหรือพระอินทร์ เมื่อทราบพุทธประสงค์ดังนั้น จึงเนรมิตบันไดทิพย์ทั้งสาม คือบันไดแก้วให้อยู่กลางสำหรับทรงเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าลงจากดาวดึงส์ เบื้องขวาเป็นบันไดทองสำหรับท้าวสักกเทวราชและพรหมทั้งหลาย เบื้องซ้ายเป็นบันไดเงินสำหรับท้าวสหัสบดีพรหมและหมู่พรหมทั้งหลายที่ตามส่งเสด็จ พระพุทธองค์ทรงทำโลกวิวรณ์ปาฏิหาริย์ คือทรงเปิดโลกทั้งสาม อันได้แก่เทวโลก ยมโลก และมนุษย์โลก ให้มองเห็นถึงกันหมดด้วยพุทธานุภาพ เหล่าเทวดาในสวรรค์มองเห็นมนุษย์และสัตว์นรก มนุษย์มองเห็นเทวดาและสัตว์นรก สัตว์นรกมองเห็นมนุษย์และเทวดา พร้อมกันเปล่งพระฉัพพรรณรังสี หกประการ คือ สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีขาว หงสบาท หรือสีแดงปนเหลืองเหมือนสีของท้าวหงส์ และประภัสสร หรือสีเลื่อมพรายเหมือนแก้วผลึก แล้วจึงเสด็จลีลาลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สู่เมืองสักกัสสนคร ในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามตำนานพระพุทธรูปปางอื่นๆในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ